สวัสดีครับ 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 <laughs> เจอกันวันที่ 11 นะครับ <coughs> 11 ธันวาคม ตอนแลงๆนะครับ กิจกรรมยามมื้อแลงเฮ็ดหยังนะครับ นี่มาเบิ่ง ผมเอาปูนซีเมนต์นะครับ ปูนซีเมนต์ แล้วก็เอาฮังนกกระจาบที่เขาทิ้งแล้วนะครับ ที่เขาบ่ได้ใช้งาน เอามาเฮ็ดเป็นฮังนกสำหรับปลูกกล้วยไม้นะครับ ตอนนี้ อันนี้กล้วยไม้นี่ก็ซื้อมาจากวิทยาลัยเกษตรนะครับ 3 อัน 100 เฮามาเฮ็ดเป็นถุงนะครับ ข้างในก็ยัดกาบบักพร้าวเข้าไปนะครับ เอาฮังนกมาผสมปูนนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปกับปูน ก็จะกลายเป็นที่ปลูกกล้วยไม้อีกแบบหนึ่งนะครับ เพิ่งเฮ็ดเสร็จไป กำลังหมาดๆอยู่ อันนี้เป็นปลูกกล้วยไม้แบบบ่ได้ใส่ปูนซีเมนต์นะครับ อันนี้ซื้อมาใหม่ๆ นี่ฮะ ไอเดียแปลกๆ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะว่าผมทดลองปลูกกล้วยไม้ใส่ปูนซีเมนต์แล้วรู้สึกมันติดนะครับ เพราะว่าเฮาหดน้ำแล้วมันก็สิมีความชื้น จริงๆแล้วเห็นในภูเขานะครับ เวลาที่เฮาไปภูเขา เฮาจะเห็นกล้วยไม้เกิดอยู่กับโขดหิน เกิดอยู่กับหน้าผาต่างๆน่ะ ก็แสดงว่ากล้วยไม้นั่นสามารถเกิดกับหินได้ แล้วก็ปูนนี่ก็คือหินนะครับ มีความชื้นอยู่ เห็นบ่ครับนี่ อันนี้ผมก็ทดลองเอากล้วยไม้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในปูน ตีตะปูยึดเข้าไปนะครับ นอกเหนือจากการที่เฮาปลูกแบบใส่ต้นไม้นะครับ เฮาใส่ปูนซีเมนต์ก็ปลูกได้นะครับ นี่ อันนี้ปลูกแบบใส่ต้นไม้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอพี่น้องมื้อนี้ จุดเด่นบ่ได้อยู่กับการปลูกกล้วยไม้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเฮามื้อนี้นะครับ ฝากถึงพี่น้องผู้ใดที่อยากกินลาบเป็ดแซ่บๆนะครับ ลาบเป็ดแซ่บๆ เฮาสิกินจั่งใด หนึ่ง ถ้าเฮาหาเป็ดมาเองนะครับ ถ้าเฮาหาเป็ดมาฆ่าก็สิยากนะครับ ผมแนะนำนะครับ ไปซื้อเป็ดแช่แข็งจากร้าน MC Food Shop บ้านขวาวนะครับ ลาบเป็ด MC Food Shop บ้านขวาว นะครับซึ่งมีเป็ดแช่แข็งเราสามารถที่จะเอามา กล่องนี้ เราสามารถที่จะเอา เป็ด แช่แข็งแล้วก็มาใส่น้ำแล้วก็ลาบได้เลย มาเบิ่งกันนะครับว่าเรากำลังที่จะ ลาบเป็ด
ได้กันว่าเมื่อเขาทาน
เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมลาบเป็ดครับ <laughs>
ลูกหลานน่ะรู้จักคำสิเว้านำ
วันนี้ลาบเป็ดจาก MC Food Shop เอาลาบแบบบ่ต้องลกขน ไปซื้อมาได้กินเลยแม่นบ่
ซื้อมาดิ
รู้สึกคือมีดบ่เข้านี่ล่ะ
ปาดู
โอ้มีจำตำแหน่งเราที่เรามาเองเลย
กัน อันมีดอันนี้บ่เขาแล้ว
โอ้เอามีดมาเองติ อ้าว
บอกว่ามีไม่
พ่อครัวมาเองนะครับ ผักเฮาก็มีตั้งแต่ผักปลูกเองเนาะป้า
แม่น
มื้อนึงผมลักไปท้ายสวนเจ้าล่ะเด้คนบ่อยู่
<laughs> ลักไปได้แล้วจิ
ลักไปท้ายละ นะครับนี่กิจกรรมยามมื้อแลงอยู่สวนกกตาล เดี๋ยวเฮาเบิ่ง นี่นะครับเป็ด บ่ต้องไปซื้อเป็ดมาผ่าลกขนต้มน้ำร้อนยาก เฮา ไปซื้ออยู่ร้าน MC Food Shop บ้านขวาวนะครับ เฮาได้มากินเลย เดี๋ยวต่อไป จะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งการปรุง แบบ แซ่บๆนะครับมื้อนี้กุ๊กพิเศษมา เที่ยครับลูกน้อง นางขา จัดการ ครับหลังจากที่ฟักแล้ว
อืม
เฮาก็คั่นใส่ บักนาว
ใส่เกลือให้มันขึ้น
ใส่เกลือใส่บักนาว
ให้เนื้อขึ้น
ให้เนื้อมันขึ้น ปั้นน้ำออกบ่
มันเป็ดมันปั่นบ่ได้มันแหลว
เป็ดปั้นบ่ได้มันสิแล้ว ตอนนี้เฮาก็ปั้นแล้วเฮาก็เอามา
อืม
ใส่หม้อต้ม นี่คือสูตรลาบพิเศษครับ สูตรลาบสารคาม <laughs> เดี๋ยวเฮารอให้มันสุกบ่นี้ครับเดี๋ยวสิมีขั้นตอนต่อไป
แม่
กับลาบเป็ดสารคาม
รอมันสุกคือกันกับไอ้
พร้อมต้ม
พร้อมต้มมันสุกมันก็ลอยขึ้นมา
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอน ตำหัวข่า ตำหัวข่าสิใส่ลาบแม่นบ่ครับ ใส่ลาบ หลังจากที่เฮาต้มแล้วเฮาก็
เอาไปใส่ละกล้วย
ในก้อนก็เอามาตำไปนี่
ตำแล้ว
อันนี้ตำแล้วนะครับ
นี่ประตูแน่หาแม่
ตำแล้วส่วนหนังเฮาก็ซอย ซิมเบิ่งว่ามันสิ เปื่อยหรือบ่เปื่อย เปื่อยไอ้เปื่อย <laughs>
ไปใส่ละปู
อันนี้ผู้เดียวมาให้
เข้าห้องอาบ
ว่าเสียผู้ยังของมวยเห็ด
ฮะ
ว่าเสียผู้ยังของมวยเห็ด
ผู้ได้เห็ด
ของฝากคือมา
โอ้อันนี้ซื้อแล้ว
ไอ้ก็เห็นมาฝากทีนี้
แซ่บขนาดสิ
เครื่องใน
ไหนปูแซ่บด้วยมาแซ่บไปหาหมอได้
ผักเยอะครับวันนี้
ถ้าพอแซ่บไปหาหมอได้ปู
บ่แซ่บมื้อนี้แม่นบ่ เพียกับแกมก็มี
แสดงว่าอาการผิดปกติ
หลังจากที่ ซอยเครื่องในแล้วต่อไปเป็นการปรุงครับ
บ่เผ็ดหรอกนะห้าผู้ว่ากินเผ็ด
ขั้นตอนแรกใส่พริกแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
นะแต่เดี๋ยวมันนั่งก่อน
มา
โอ้ย <laughs> ชูรสครับใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
เม็ดนั่นแต่ว่า
พากันเอาปลาขอนมือว่านซะนะ ก็เลยเฮ็ดคลิปไว้
บัตรเสียเอาไป
บักหลายพุ่นได้หลาย ตัวหนึ่งหลุดมือลงหนองจักโลหาพุ่นล่ะ
ว่า
เมื่อวานนี่
ไปยังปลาคอ
รัสเซียปลาดุกรัสเซีย
นัดเตี้ยโอ้
มันสิหนูทางกินปลาน้อยบ่เนี่ย
ที่บ้านนี่ไปทางไกลเพิ่นบ่
เก๋ทับพี
โอ้ยตัวพี่เด้ เอาอะไร
ที่มองล่างพุ่นละไอไปหา แล้วก็คนครับคน
มันมีผู้กินเผ็ดตัวเนาะนี่
มีโอ้บ่เผ็ด
ไปเบิ่งทางหลังกันไอ้
เฮาลูกโดดเอา
ปลานี่กินเผ็ดกินเข้มนะ กินสม
พอใส่ผักหลายตัวมี
สำหรับปลาตองไว้บ้าง
นี่คือ
คือสิบ่เผ็ด
วิธีกินเป็ดแบบง่ายๆบ่ต้องขาบ่ต้องขาย
ใส่น้อยเดียว
บ่ต้องขาบ่ต้องต้มบ่ต้องลกขน ไปร้าน M Seafood ครับ
ห้าล้านเผ็ด
ไปแล้ว
ไปซื้อมาเลย
ใส่น้อย
<laughs> ได้กินเลย
ที่มันติดต้มปู
เดี๋ยวตามกุ๊กไปตามกุ๊กไป
ทำ
ตามกุ๊กไป
กุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อันนี้เป็นหม้อต้มครับ
พ่อบ่น้ำเติมน้ำอีกบ่
ก็นะ
ว้าย
เป็นจังไดครับ
ว่าท่านแตก
บ่ทันปานใด เดี๋ยวรอชูรสอีก <laughs>
อยู่ได้ชุดรถ
นี่กำลังสิแซ่บแล้วครับ
มันตายแล้วตัวเราเอามาไป
ยังล่ะ
เอาใส่เหยื่อไว้ ยามมื้อเช้ามาเปิดเบิ่งหลุดเหยื่อหมด <laughs>
นี่ดี ที่เนี่ยไม่บันเขาเปิดน้ำพร้อมกัน
เปิดน้ำคลองมาเฮาก็สิลงอีก
เอาเสียมเบิ่งเพราะว่า
ซิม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 
รสของข่อยมันต้องมีเค็มอีกนิดนึงมีเผ็ดอีกนิดนึง ย่านเพิ่นบ่กินเผ็ด แล้วค่อยหาลูกโดดได้เอา
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เพิ่มยัง ฮะ
แซ่บแล้ว
บ่เพิ่มยังแม่นบ่
เป็นบ่ดี
ซิมอีก
ดีเมื่อแท้ผมมาจับมันเลย
บ่เพิ่มหยังก็เอาซ้ำนี่
สุดยอดครับ
บ่เผ็ดบ่หยัง
เอากี่ตูมีบ่
หลังจากเราปรุงเรียบร้อยครับต่อไปเป็นช่วงของการกิน
ไปเดี๋ยวกินน้ำได้ ก็กินจืดไปเดียว
วันนี้กับข้าวเรามี ลาบ ปลาดุกลาบปลาดุกวะนะ
ลาบเป็ด
<laughs> ลาบเป็ด
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดต้มเป็ด พูดนะเขาเขาก็มีเขายังก่อนนี่
ขอกำขอบคุณครูปุ๋ย
เขากำคู่ปุ๋ยขอบคุณคู่ปุ๋ยได้มัน
ครูปุ๋ยและครูตรง
คู่ปุ๋ยคู่โต่ง นึกว่ามันนั่นฉี่ทันไฟโลนลงหัวเขาว่าแม่นตอนนี้
ยังอยู่ที่เขากำอยู่มือ
เอา ยังอยู่ครับ
เออเนาะเป็นไง
เพิ่นเห็ด
เอา
ว่ากิโลละบาทเด้อ เฮ็ดได้ จะหัง เกี่ยวเอาทนละ
คักคักคัก เอาวันนี้ผมสิซิมเหือน
กินกิน
นี่แหละครับยามมื้อแลงอยู่กกตาลเฮาสิกินข้าวแบบนี้ล่ะ กินข้าว มื้อนี้ย้ายไปเฮียนนั่นมื้อนั้นย้ายไปเถียงนานี่
ตอนนี้คือลายแต่ละตอน
ปึ๊บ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 
เอาตำอ่อนดีกว่า
เพื่อน
ไอ้
แสบบ่ตา เขาจะพ่อปานนั้น
ซ้ำนั่นล่ะว่า
สุดยอดครับสุดยอดแซ่บ
พ่อปานนั่นล่ะเราง่าย กินอะไรปูแซ่บ
มันห่อนจังซี่มันแซ่บอาจารย์
หยัง
ห่อนโพด
มัน ลวกปาก
แม่ง
หอนเนี่ย
เป่า
มันน่ะมันลอยเด้อ
มันลอยอยู่นานแล้วมันบ่ยืนนึกเดียว
มันลอย
เผ็ด เอาครับ
ลูกโดด
วันนี้มีพี่น้องมากินข้าวนำ เอามากินข้าวครับบัดนี้สิกินข้าวเหนียวเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ คลิปต่อไปนะครับเฮาสิเฮ็ดหยังกินมื้อรุ่น แต่มื้อวานลาบหอยปังว่ามันลาบหอย ช่วยดิ เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮาไปลงห้วยหาหอยแล้วก็เอามาก้อยเอามาลาบกัน เอาเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ